สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวของสัตว์น้ำจืดชนิดหนึ่งที่เอ่อเรียกว่ามีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเต่าปูลู หรือบางทีก็เรียกว่าเต่าปากนกแก้ว จากข้อมูลที่เรามีทั้งบทความ งานวิจัย บันทึกต่างๆ เราจะมาสำรวจโลกของเต่าชนิดนี้กันค่ะ
ครับผมเต่าปูลูนี่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เห็นว่ามีอะไรพิเศษเยอะเลย ทั้งหัวที่ใหญ่แปลกตา หางก็ยาวมาก แล้วยังปีนเก่งอีก ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นเต่า
ใช่ครับ ลักษณะเด่นชัดเลย
มาเริ่มที่รูปร่างหน้าตาก่อนเลยค่ะไอหัวที่ใหญ่มากเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอคะ ได้ยินว่าใหญ่จนหดเข้ากระดองไม่ได้
ใช่เลยครับ หัวนี่ใหญ่มากจริง ๆ คือถ้าเทียบกับความกว้างกระดองเนี่ย หัวอาจจะกว้างสักครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็อย่างที่ว่าคือมันหดหัวเข้ากระดองไม่ได้เหมือนเต่าชนิดอื่น
ค่ะอ้าวแล้วแบบนี้มันไม่เป็นอันตรายเหรอคะเวลาเจอศัตรู
ก็ถือเป็นจุดอ่อนครับ แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายเนี่ยมันก็ปรับตัวมาเพื่อการใช้ชีวิตในแบบของมันนะ ปากที่งุ้มๆแหลมๆคล้ายนกแก้วเนี่ยก็เหมาะกับการงับเหยื่อ ส่วนกระดองจะค่อนข้างแบนๆหน่อย ช่วยให้มันซ่อนตามซอกหินใต้น้ำได้ดีขึ้น
อาค่ะ
แล้วก็ขาขาใหญ่แข็งแรง มีเล็บแหลมคมเลย แล้วที่เด่นมากๆก็คือหาง
หางเหรอคะ
ครับ หางยาวมาก ยาวกว่าความยาวกระดองอีก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยขาเล็บหางใช้ปีนป่ายเก่งมากครับ ปีนโขดหิน หรือบางทีเจอเออน้ำตกเล็กๆ มันก็ปีนได้ ใช้หางค้ำช่วยด้วย
โอ้โฮใช้หางค้ำได้ด้วย
ใช่ฮะ
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ แล้วสีสันล่ะคะ ตอนเล็กกับตอนโตเหมือนกันไหม
อ๋อต่างกันครับ ตอนเล็กๆจะมีลาย สีออกเหลืองๆน้ำตาล พอโตเต็มที่สีจะเข้มขึ้นเป็นน้ำตาลอมเขียวมะกอก ขนาดโตเต็มที่กระดองก็ยาวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซน หนักก็ราวๆ ครึ่งกิโลกรัมครับ
อืม รูปร่างนี่ปรับตัวเก่งจริงๆนะคะ แล้วนิสัยล่ะคะ เป็นเต่าแบบไหนดุไหม หากินยังไง
พฤติกรรมก็พิเศษครับ คือปกติจะหากินตอนกลางคืน
กลางคืนเหรอคะ
ใช่ครับ กลางวันนี้หลบอย่างเดียว ตามซอกหินใต้น้ำเงียบๆ ที่ปีนเก่งก็เพราะมันต้องเคลื่อนที่ในลำธารบนเขาไงครับ มีแต่หินมีน้ำตก ส่วนเรื่องดุเอ่อก็ถือว่าดุนะครับ ถ้าไปยุ่งกับมัน หรือไปจับมันจะอ้าปากงับป้องกันตัวทันที
แล้วกินอะไรเป็นอาหารคะ
กินทั้งสัตว์เล็กๆในน้ำครับ พวกปลา กุ้ง หอย ปู แล้วก็กินผลไม้ป่าที่ตกน้ำด้วย ใช้ปากคมๆนั่นแหละงับเหยื่อ แล้วก็มีจำศีลด้วยนะครับ ช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นๆ
อ๋อ มีจำศีลด้วย
ใช่ครับ แล้วพอถึงช่วงฤดูแล้ง ประมาณมีนาเมษาก็จะขึ้นมาวางไข่ริมลำห้วย ครั้งละไม่เยอะ สามถึงห้า ฟอง ลูกเต่าก็จะฟักออกมาตอนสิงหานู่นเลย
มีเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาค่ะว่ามันเคลื่อนไหวช้ามากบนบก จนหนีไฟป่าไม่ทันจริงไหมคะ
เอ่อใช่ครับ อันนี้เป็นจุดอ่อนสำคัญอีกอย่างเลย คือเคลื่อนไหวบนบกช้ามากๆจริง ๆ เวลาเกิดไฟป่าขึ้นมานี่หนีไม่ทันเลยครับ บางพื้นที่ถึงกับใช้เต่าปูลูเนี่ย เป็นสัญลักษณ์รณรงค์ป้องกันไฟป่าไปเลย
น่าสงสารจังเลยนะคะ
ใช่ครับผมแต่ความที่มันดูอืดๆปรับตัวเก่งในน้ำก็อาจจะเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องอายุยืนด้วยนะ บางคนเชื่อว่าอยู่ได้เป็นร้อยปี สองร้อย ปีเลย
โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่อ่าอันนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนมายืนยันนะครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ ทีนี้เรื่องที่อยู่ มันเลือกที่อยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ต้องเป็นแบบไหนกันแน่
ใช่ครับ เฉพาะเจาะจงมาก ๆ ต้องเป็นลำธารหรือน้ำตกบนภูเขาสูง ๆ เลยนะครับ อยู่ในป่าที่สมบูรณ์มาก ๆ เช่นป่าดิบชื้น แล้วน้ำนี่สำคัญมาก
น้ำต้องเป็นยังไงคะ
น้ำต้องใสสะอาด เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็ต้องไหลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องมีอาหารพวกสัตว์น้ำเล็ก ๆ เยอะด้วย
อืม ฟังดูต้องการระบบนิเวศที่สมบูรณ์มาก
ถูกต้องครับด้วยเหตุนี้แหละเต่าปูลูถึงถูกเรียกว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำคือถ้าเจอเต่าปูลูที่ไหนก็พอจะบอกได้ว่าอ่าป่าแถวนั้นน้ำแถวนั้นยังดีอยู่
ๆ ในไทยนี่เจอบริเวณไหนบ้างคะ
หลักๆก็ป่าสมบูรณ์ทางภาคเหนือครับ เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แล้วก็มีบางส่วนของอีสานตอนบน เช่น เลยเพชรบูรณ์ บทบาทในระบบนิเวศก็สำคัญนะครับ มันช่วยกินซากสัตว์เล็กๆ ในลำธารทำให้น้ำไม่เน่าเสียด้วย
มีประโยชน์มากเลย แต่สถานการณ์ปัจจุบันกลับน่าเป็นห่วงมากเลยนะคะ ได้ยินว่าใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ สถานะในระดับโลกตอนนี้คือ critically endangered หรือ ซี อาร์ ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ในไทยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบปี หกสาม แล้วคือ ห้ามล่า ห้ามค้า ห้ามครอบครองเด็ดขาด ประชากรลดลงเร็วมากจริง ๆ ครับ
ทำไมถึงลดลงเร็วขนาดนั้นล่ะคะ อะไรคือภัยคุกคามหลักๆคะ
เอ่อหลักๆ เลยมี สาม ด้านครับ หนึ่ง คือการสูญเสียถิ่นอาศัย ป่าต้นน้ำถูกบุกรุกเยอะ ทำเกษตร ปลูกข้าวโพด ขิงกะหล่ำปลี บางทีมีการสร้างฝาย เปลี่ยนทางน้ำทำให้น้ำไม่เหมือนเดิม แล้วก็มลพิษจากสารเคมีทางการเกษตรที่ไหลลงลำธารด้วย
ค่ะ
สอง อันนี้รุนแรงมากคือการล่า
ล่า ล่าไปทำไมอะคะ กินเหรอคะ
การบริโภคในท้องถิ่นจริง ๆ มีน้อยครับ แต่ที่หนักคือล่าเพื่อส่งออกไปต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดจีนเวียดนาม มีความต้องการสูงมาก เพราะว่ามีความเชื่อผิดๆว่ากินแล้วเป็นยาโดปบำรุงสมรรถภาพทางเพศ
อ๋อ ความเชื่อผิดๆนี่เอง
ใช่ครับทำให้ราคาซื้อขายเนี่ยมันสูงมาก กิโลหนึ่งหลายพันบาทเลย มีข่าวจับคนลักลอบล่าได้เรื่อยๆเลยครับ ได้ของกลางทีละเยอะๆเลย ล่าสุดเมื่อปลายเดือนมิถุนาหกแปดนี่เอง ได้ของกลางถึง สามสิบ ตัว นอกจากนี้ก็มีการจับไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงแปลก แล้วก็มีเรื่องน่าเศร้าคือเอาไปพนันกัดเต่ากันด้วยครับ
อ๋อมีแบบนั้นด้วย
ใช่ฮะ ส่วนภัยคุกคามสุดท้ายก็คือไฟป่า อย่างที่คุยกันไปตอนต้นว่ามันหนีไม่ทัน
ดูวิกฤตจริง ๆ ค่ะ แล้วตอนนี้มีความพยายามอนุรักษ์ยังไงบ้างคะ นอกจากตัวกฎหมาย
การอนุรักษ์ตอนนี้ต้องทำหลายอย่างประกอบกันครับ ที่สำคัญมากๆ คือการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่ หลายๆ หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ลำห้วยที่มีเต่าปูลูเนี่ยเขาก็ประกาศเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาสัตว์น้ำเองเลย อย่างที่เห็นชัดๆ ก็แถบลุ่มน้ำอิงตอนปลายที่เชียงรายพะเยา มีตั้งกฎของชุมชน มีค่าปรับคนจับ จัดเวรยามเฝ้าด้วยนะครับ
ดีจังเลยค่ะที่ชุมชนเข้ามาช่วย
ใช่ครับ แล้วก็มีกิจกรรมช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อม สร้างฝายชะลอน้ำ ทำแนวกันไฟ ปลูกป่าเสริม อีกด้านคือการวิจัยและติดตาม ตอนนี้มีใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง อี ดี เอ็น เอ
อี ดี เอ็น เอ คืออะไรคะ
คือการตรวจหาสารพันธุกรรม หรือ ดี เอ็น เอ จากตัวอย่างสิ่งแวดล้อม อย่างในกรณีนี้ก็คือตรวจจากน้ำในลำธาร
อ๋อ
ทำว่าเรารู้ได้ว่ามีเต่าปูลูอยู่แถวนั้นไหม โดยไม่ต้องไปจับตัวมันโดยตรง
ทันสมัยมากค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็มีการศึกษานิเวศวิทยาเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจมันมากขึ้น ส่วนการเพาะขยายพันธุ์อันนี้ยังท้าทายอยู่นะครับ เพราะว่ามันต้องการสภาพแวดล้อมที่เป๊ะมากๆ สุดท้ายก็คือการสร้างความตระหนัก ให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับคนทั่วไป ลดความเชื่อผิดๆเรื่องยาโดปเรื่องของหวยอะไรพวกนั้น แล้วก็ย้ำเสมอว่าไม่ควรไม่ควรอย่างยิ่งที่จะนำมาเลี้ยง เพราะเลี้ยงยากมาก โอกาสรอดน้อย แถมผิดกฎหมายด้วยครับ
ค่ะ สรุปก็คือเต่าปูลูเป็นเต่าที่พิเศษมากๆ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ความสมบูรณ์ของป่าต้นน้ำ แต่ตอนนี้กำลังเสี่ยงสุดๆเลย ทั้งจากการล่าที่ให้อาศัยถูกทำลายแล้วก็ไฟป่า
ใช่ครับ และที่อยากจะย้ำคือ การอยู่รอดของเต่าปูลูเนี่ยมันไม่ได้สำคัญแค่ตัวมันเองนะ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงกับสุขภาพของป่าต้นน้ำซึ่งป่าต้นน้ำก็คือแหล่งน้ำที่พวกเราใช้กันนี่แหละครับ คนปลายน้ำก็ได้ประโยชน์ด้วย ดังนั้นการรักษาเต่าปูลูก็เหมือนการรักษาระบบนิเวศทั้งหมดที่เกื้อกูลเราอยู่
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่ฮะ แม้ว่าตอนนี้อาจจะมีความพยายามอนุรักษ์ดีๆในระดับท้องถิ่นเกิดขึ้นแล้วซึ่งน่าชื่นชมมาก แต่คำถามที่เราอาจจะต้องคิดกันต่อก็คือ ด้วยความที่เต่าปูลูมันต้องการบ้านที่เปราะบางและเฉพาะเจาะจงขนาดนี้ แล้วผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ที่อาจจะอยู่ไกลออกไป เช่นมลพิษที่ไหลมาตามน้ำหรือการเปลี่ยนแปลงการไหลของแม่น้ำสายหลักเนี่ย มันจะส่งผลต่ออนาคตระยะยาวของเต่าพวกนี้ยังไงบ้าง แล้วเราจะขยายผลหรือบูรณาการการอนุรักษ์ที่มีอยู่เนี่ยให้มันครอบคลุมกว้างขวาง แล้วก็ยั่งยืนกว่านี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เต่าปูลูยังอยู่กับป่าต้นน้ำของไทยต่อไปได้จริง ๆ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอสามารถกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST